สวัสดีครับวันนี้พามาเก็บ ผลไม้ป่านะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกลูกยางนะครับ นี่ ผลไม้ป่าหายากนะครับ1 ปีมีครั้งเดียวครับ ลูกยาง นี่สุกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอเคสวัสดีครับ นี่นะครับลูกยาง สุกแล้วจะเป็นสี เหลืองๆสีแดงๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ